เบาๆหน่อยสิคะ
บอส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 ครับ
เอาว่าไงคุณบาส
เอ่อบอสบอสบอสเห็นน้ำแฟนผมไหมครับ มีคนบอกว่าน้ำแฟนผมมาที่บริษัท แต่ผมหาทั่วบริษัทแล้วครับ หาไม่เจอเลย ไม่รู้เธอหายไปไหนครับ
คุณหาทั่วแล้วเหรอ แล้วในห้องน้ำอ่ะ ไปดูหรือยัง
แล้วเธอไม่ได้อยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับ งั้นผมขอโทษนะครับที่รบกวน ผมขอตัวครับ
สามีคุณนี่โง่จริง ๆ เลยนะ เมียอยู่ในนี้เขายังไม่รู้อีก
เขาก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ
บอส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 ครับบอสครับเออบอสบอสครับ
มีอะไรอีกเหรอคุณบาส
เออคือผมผมมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งอะครับ
ปัญหาอะไรอีก
คือยอดขายเดือนนี้ของผมมัน
เฮ้ยบาสเราเป็นเพื่อนกันนะ นายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่าคิดมากนะ
แต่ผมผมก็ไม่สบายใจอยู่ดีครับ คือผมทำยอดขายไม่ได้เลย ทั้งๆที่คนอื่นทำมันได้ตั้งหลายล้านนะครับ
อืม ไม่เป็นไร ถ้านายไม่บอกใครอะก็ไม่มีใครรู้ เอาเป็นว่า ฉันไม่ว่าอะไรนายนะ สบายใจแล้วสินะ งั้นก็ออกไปได้ละ
เออววันนี้คุณไปที่บริษัทเหรอ ทำไมคุณไม่เห็นบอกผมเลยอะผมหาคุณทั่วบริษัทเลยนะ
เออฉันน่ะเหรอ ฉันก็เข้าไปแป๊บเดียวน่ะ
แล้วคุณเข้าไปทำอะไรเหรอ
เออก็ไปทำธุระของฉันน่ะแหละ กินได้ละ กินสิ อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยเหรอ อร่อยอะไร ฉันทำอะไรไม่เคยอร่อย แต่คุณบอกอร่อยตลอด เลิกเอาใจฉันสักทีเถอะ น่าเบื่อ
ผมจะประกาศผลพนักงานที่ทำรายได้มากที่สุด และทำยอดได้ถึงหนึ่งร้อยล้าน คุณบาสครับ ยินดีด้วยนะครับ บาสครับ
ครับ
คุณได้รับ
ผมผมผมเหรอครับ
ได้ยังไง ฉันทำรายได้ได้มากกว่า
ก็ไม่รู้นะ ผลมันออกมาเป็นแบบเนี้ย
เออเออบอสครับ จะเป็นไปได้ยังไงครับ ลูกค้าทุกคนผมยังยังยังหาไม่ได้เลยนะครับ
คุณก็ไปถามน้าเมียคุณเอาเองเถอะ
น้ำ คุณคุณมีอะไรอยากจะบอกผมไหม
อะไรเหรอ
ก็บอสของผมอ่ะ สั่งให้ผมมาถามคุณว่าทำไมยอดขายของผมถึงได้เยอะที่สุด ทั้งๆที่ผมหาลูกค้าไม่ได้เลยอะ
บอสของบาสคะ
อ้าว คุณน้าเมียของบาสนี่ มีอะไรเหรอครับ
เออคุณช่วยให้สามีฉันได้ยอดขายที่สูงที่สุดหน่อยนะคะ ฉันอยากให้เขาภูมิใจในตัวเองบ้าง คือตอนนี้เขาท้อแท้กับการทำงานมากเลย นะคะ ขอร้อง
แล้วถ้าผมช่วยเขา ผมจะได้อะไรตอบแทน
คุณอยากได้อะไร ฉันให้หมดเลยค่ะ ไม่รู้ ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ คุณอย่ามาพูดจาไร้สาระ ฉันจะล้างจาน ไปได้ละเกะกะ